อ่ะกราบสวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมคนเดิมนะผมอาร์ตนะจาก ART com นะครับวันนี้ก็เราอยู่กับเอ่อโปรแกรม Scratch นะครับวันนี้เปลี่ยนเกมแนวเกมกันบ้างนะครับซึ่งวันเนี้ย ผมไปเจอเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยเนื่องจากตอนที่ว่าผมเนี่ยทำการฝึกสอนอยู่นะครับแล้วทีนี้แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับคือเจ้าโปรแกรมเนี่ยมันเป็นโปรแกรม coding นะครับ ซึ่งสามารถจะสร้างตัวละครสร้าง coding เหมือนสร้างเกมเลยนะนะครับตามเว็บไซต์ในเกมเจ้าตัว Scratch เนี่ยมันมันน่าสนใจมากนะครับ ผมก็เลยจะมาสอนสร้างเกมง่ายๆนะครับจากหนังสือ วิทยาการคำนวณนะครับของป .ห้า นะครับที่ผมสอนนะครับ ก็รู้สึกว่า จะเป็นฉบับพศสองห้าหกศูนย์นะครับนี่ประมาณนั้นนะครับ ก็คือตามหลักสูตรแกนกลางนะครับเออขั้นพื้นฐานของพุทธศักราชสองห้าห้าหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เรามาเริ่มสร้างกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสร้างเนี่ยเราต้องทำความรู้จักเกี่ยวกับ เครื่องมือนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นไหม ซ้ายมือหมดเนี่ยตัวเนี้ย จะเป็นตัวคำสั่ง coding ต่างๆนะจะเป็นแยกหมวดหมู่ได้แล้วเนี่ยจะเป็น motion look sound event control setting เนี่ย output อะไรเนี่ย อันเนี้ย variable เนี่ย my block นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นเพิ่มคำสั่งของอะไรก่อนตัวเนี้ย เพิ่มคำสั่งของ พวกฟังก์ชันเออเอา คือ output ข้างนอกครับคือแบบใช้เครื่องเครื่องมือข้างนอกแตกต่างกันนะครับก็จะมีบอร์ด micro:bit อะไรด้วยเนี่ยอันนี้ครับคือเยอะแยะมากนะครับ แต่วันนี้ครับ ทางขวาก็จะเป็นของส่วนของ รูปแมวเนาะนะครับ ครับนั่นเอง อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะมาสร้าง กันเลยนะครับ ก็จากหนังสือหน้าที่สามสิบสามนะครับเขาจะให้เราเนี่ยใส่ตัว ช่องอีเวนต์ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายให้ดูก่อนนะครับ เอาลืมบอกไปนะครับ ฝั่งขวานะครับตัวเนี้ยฝั่งขวาที่เป็นรูป sprite นะครับเราสามารถกดลบได้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกฉากนะครับ ฉากเนี่ยจะเป็นตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหม black dot อะไรเปล่าอ่านอ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เลือกฉากก่อนนะครับ ฉากผมเนี่ยจะเออเขาว่าเขาเรียกว่าธีม ธีมของโรงพยาบาลเนาะผมจะหา อะไรที่มันเข้ากันนิดนึงนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ ก็คือเราจะได้ฉากมาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเลือกเป็น เนี่ยตัวที่ให้ไหมตัวรูปแมวนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับเราจะสามารถเลือกตัวละครมาได้นะครับ ก็จะผมจะเลือก ตัวที่มันคือๆก่อนนะครับ โปรแกรมแจกยาเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะสนุกนะนะครับคือเด็ก เด็กน่าจะชอบอะครับนะครับ โอเคไปซึบโอ้ย เลือกผิดตัวขอไปครับ อ่ะเราเลือก อะไรดี เออแยกแยกหมวดหมู่เนาะอันนี้มันนี่เอาคนละกันครับ อ่ะ ผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่ ไซส์เอาสักเพิ่มสัก ร้อยห้าสิบได้ไหมอุ้ยพันห้า ฟับโอเคนะครับ นี่ เจ๋งไหมนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มใส่ตัวแรกครับผมปั๊บ นี่ครับ ไปเลยนะครับ ไปไปทีละตัวนะครับ เอ เอส ซี นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า กรุณา กรุณานะครับ ระบุ อายุ ปีนะครับ เห็นไหมนะครับ เนี่ยแล้วก็เติมวงเล็บให้เขาหน่อยนะครับ จะได้ ไม่สับสนเนาะ ต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่คำสั่งของ control นะครับ คือ if นะครับ นี่ if if นี่นะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใส่นะครับ แต่ ที่ผมไปสอนนักเรียนเนี่ย นักเรียนใส่ผิดพลาดกันเยอะมากๆนะครับ เนื่องจาก เขาจะใส่คำสั่งซ้อนไม่เป็นนะครับ คือคำสั่ง coding เนี่ยต้องเลือกใส่ซ้อนให้ถูกนะ ไม่ถูกเดี๋ยวมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ นับตามหนังสือนะครับ ด้านที่ สามสิบสาม เนี่ยคำสั่งเจ้าตัว if นะครับ เนี่ยจะซ้อนกันทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็คือ copy ทั้งหมดเลย สาม อันนะครับ แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ แล้ววิธีการซ้อนที่ถูกต้องนะครับ เราจะไม่ซ้อนแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ วิธีถูกวิธีที่ถูกต้องนะครับ ฟังดีๆ เราจะต้องใส่ข้างล่างเจ้าตัว e ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับคำสั่งจะซ้อนกันแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็จะใส่ซ้อนตัวนี้อีกหนึ่งครั้ง แบบนี้ ลักษณะมันจะได้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เมื่อได้คำสั่งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่คำสั่งคำว่า say นะครับ say เนี่ย ให้เอาตัวแรกครับ say hello for two สองวินาทีนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ข้างล่างใต้ if หมดเลยนะครับ เนี่ยคัดลอกมาทั้งหมดเลย สาม สี่ อันปึ๊บ จะได้ทั้งหมด สี่ อันนะครับ ให้เรานะครับใส่เจ้าตัวช่องแรกไปแบบนี้นะครับ ใส่หมดเลยนะครับเนี่ย ข้างล่างใต้เนี่ย นี่ครับ คำสั่งจะได้แบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ say เนี่ยจะต้องจะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลัง นะครับ เรามาใส่ด้วยตัวคำสั่งของ คณิตศาสตร์นะครับ มันจะผิดพลาดตรงนี้กันเยอะนะครับ นี่ นะครับ ปกติเนี่ยการใส่นะครับ จะต้องใส่เรียงลำดับเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตามหนังสือหน้าที่ สามสิบสาม เนี่ย มันจะดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ ผมเห็นนักเรียนใส่ไปก็ผิดหลายคนนะ บางคนเนี่ยทำเงี้ยนะครับ เห็นคำสั่งมันเป็น แบบนี้ก็ใส่เนี่ย ใส่แบบเนี้ย แล้วก็ ใส่แบบเนี้ยนะครับ เนี่ย การทำแบบเนี้ย เป็นวิธีที่ผิดนะครับ ผิดมหันต์เลยนะครับ เนื่องจากมันมันจะทำให้คำสั่งเนี่ยผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าจากหน้าหนังสือหน้าที่ สามสิบสาม เนาะ มันจะดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเค เราจะต้องใส่ and ก่อน แล้วก็ใส่ or ให้ให้แบบว่าให้กรอบขาวๆมันขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นกรอบซ้าย แล้วก็ขึ้นกรอบขวาแบบนี้นะครับ เห็นไหมจะได้ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นกรอบๆเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือ จะได้แบบนี้เนาะ เราอ่านได้จะอ่านว่าเป็น or and or นะครับ หรือและหรือนั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะใส่เจ้าตัวข้างล่างอีก จำนวนสองอันนะครับ ข้างล่างจะใส่แตกต่างจาก เอ่อข้างบนนิดหนึ่งนะครับ นี่จะต้องใส่แบบนี้ครับคือ and and แบบนี้นะครับ และก่อน แบบนี้ครับผม จากนั้นครับให้ใส่ or or เนี่ย or ใส่ขวาแบบนี้นะครับ ลักษณะเราจะได้ประมาณแบบนี้มานะครับ จากนั้นเนี่ย ในช่องว่างพวกนี้มันจะเหลือเห็นไหมเหลือเหลือเต็มเนาะนะครับ เราจะต้องใส่ คำสั่งมากกว่าและน้อยกว่าก่อนนะครับ นี่ เช่นตัวแรกเนี่ยเราใส่ไปเลยว่า มากกว่า เท่ากับ นี่น้อยกว่า เท่ากับเห็นไหม อ่ะผมให้ดูช้าๆนะครับนี่ เราจะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับนี่อันนี้คือความยากมันจะเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเข้ามาเนาะนะครับ เด็กๆก็จะ ที่ผมสอนก็จะแบบครูอาร์ตครับทำไมทำยากจังเลยอะไรหนูสอนไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราจะใส่เป็น คำสั่งข้างล่างต่อนะครับ คำสั่งข้างล่างจะใส่ง่ายง่ายหนึ่งนิดหนึ่งนะ ก็คือว่า ให้เราใส่ซ้อน แบบนี้ข้างหน้ามาหนึ่งอันนะครับ นี่เห็นไหม จะได้ลักษณะแบบนี้มาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราใส่ ฝั่งฝั่งหลังเนี่ย ให้เราใส่ตามผมนะ ก็คือใส่คำสั่ง น้อยกว่า น้อยกว่านะครับ นี่ได้ยังได้แบบนี้ยังนะครับ เมื่อได้คำสั่งแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ข้างล่างหมดแล้วเนาะนะครับ ให้เราใส่เท่ากับก่อนนะ เท่ากับ เท่ากับ นี่ครับได้แล้ว จากนั้นก็ให้เราในช่องว่างๆเห็นไหม ช่องว่างพวกเนี้ยนะครับ มันจะต้อง ใส่คำสั่งสีฟ้าให้หมดนะครับ ก็คือในส่วนของ setting ตัวเนี้ยใส่ไปเลยนะครับ นี่ ใส่ไปให้หมดนะครับ นี่ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ไปทีละขั้นตอนนะครับ มันจะไม่ มันจะไม่งงอะนะครับ ถ้าเราใส่ผิดพลาดเด็กก็จะแบบเอ้ย งงว่าทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากเด็กที่ อยู่หลังๆอ่ะก็จะ จะก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ยิน บางทีอาจจะไม่สนใจเนาะครับ อ่ะต่อมานะครับ เมื่อเราได้แบบนี้ครับ ให้เราปรับเลขก่อนนะครับ ก็คือปรับเลข ศูนย์จุดหก นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดหก หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ครับ นี่แค่นี้เอง คำสั่งแรกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปอันที่สอง ใส่หนึ่ง ใส่สาม แล้วก็ ใส่สามอีกตัวนะครับ ได้แล้วนะครับ ข้างล่างต่อไปก็ใส่ต่อนะครับ ก็คือ สาม หก แล้วก็ หก ครับผม นี่ เสร็จสิ้นแล้วครับ กับการใส่ตัวเลขนะครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องเปลี่ยนข้อความของ say ตัวสีม่วงเนี่ยครับ เป็นว่า say say hello เนี่ยผิด เปลี่ยนครับ เป็น รับ ประทาน ครั้งละ หนึ่งทับสอง ครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนรับผิด เป็นรับปอปา มันต้องเป็นปอใบไม้ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจแบบผมก็เนี่ย ฟึบ คัดลอกเลยครับจบ นี่ครับ ฟึบ นี่ โอ้ นะครับ เออ คัดลอกมาทั้งหมดสามอันเนาะ ลืมไป ปึ๊บ นี่ ใช่แล้วนะครับ ต่อมาข้างล่างนะครับ จะแตกต่างกว่านิดหนึ่งก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนคำสั่ง เปลี่ยนคำพูดของมันนะว่า ยานี้ ไม่ เหมาะสม กับ ช่วง อายุ ที่ระบุ เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่ กรุณา นี่ ระบุบอยไม้ ขออภัยครับ นี่ ระบุอายุปีนะครับ เอาได้อย่างนี้ครับผมนะครับ ต่อไปเราจะเริ่ม ทางขวานะครับ เราจะเริ่มใส่พิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์กับคีย์บอร์ดเลยนะครับ เราสามารถที่จะขยายหน้าจอได้ส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ตัวใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับ ขวาบนนะขยายนะครับ เราจะเริ่มใส่นะครับ อายุของเราลงไปโดยการพิมพ์แป้นพิมพ์แล้วกด enter เนาะนะครับ มันจะมีช่วงอายุเนี่ย ทั้งหมดสี่นะครับ ก็คือมีสี่เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกเขาจะเขาจะบอกว่า ตัวละครเราจะพูดว่ากรุณาระบุอายุปีนะครับเอ้ย ระบุอายุปีโอเคนะครับ เมื่อกี้คิดเข้าไปอ่านผิดนะครับ ให้เราใส่นะครับช่วงอายุไป ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วมันจะตอบมาว่า รับประทานครั้งละ หนึ่งทับสอง ช้อนชานะครับ อ่า ถูกต้องนะครับ อ่า เห็นไหมประมาณนี้ หรือเราใส่หนึ่งปีลงไปนะครับ หนึ่งปี เห็นไหม ก็จะได้คำสั่งแบบนี้ขึ้นมา ต่อมาในกรณีที่สองนะครับ ถ้าอายุมากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน สาม ปีนะครับ ไม่เกินนะ ก็มันก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับ ให้เราใส่ หนึ่ง ปีไป นี่เห็นไหมก็ได้นะครับ สอง ปี อ่า เห็นไหม เหมือนเดิม สาม ปีก็ใส่เลขสามไป เห็นไหมครับ มันก็ ขึ้นประมาณแบบนี้ ต่อไปในกรณีที่สามนะครับ ถ้าอายุมากกว่า สาม ปีขึ้นไป หรือไม่เกิน หก ปี มันก็จะพูดว่า รับประทานครั้งละไม่เกิน รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปสี่ หาเลขสี่ ใส่ไปห้าปี หก ปี นี่ได้ละนะครับ ต่อมาเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ถ้า ผู้ใช้นะครับ ระบุอายุนอกเหนือจากเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ยานี้จะ ระบุว่ายานี้ไม่เหมาะสมกับช่วงอายุนั่นเองนะครับ ผมก็จะ ระบุไปเลยอ่ะ เกินหกใช่ไหมก็สิบสองปีไปเลย เนี่ย สิบสอง ปีเห็นไหม มันก็บอกว่า ยานี้ไม่เหมาะกับคุณนะอะไรเงี้ยนะครับ สิบห้า ปีเนี่ยไม่เหมาะแล้วนะครับ ประมาณนี้เองครับกับคำสั่งคำสั่งของการแจกยาเนาะนะครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ บอกอาจจะแบบว่าสอนนักสอนนักเรียนก็อาจสามารถเออนักเรียนครับ เราสามารถ ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ สามารถปรับเกณฑ์อายุอะไรได้หมดเลยนะครับอะไรเงี้ยนะครับ บอกเขาได้นะครับ ก็จบกันไปนะกับคลิปการสร้างโปรแกรมแจกยาจากโปรแกรม Scratch นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ผมอาร์ตอาร์ตช่อง ART com ก็จะขอบายไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสอนสร้าง เจ้าตัวโปรแกรมอื่นกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้บ๊ายบายครับผม